โครงการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก หลายค่ายได้พัฒนาแล้วก็ ผลิตเครื่องบินดังกล่าว เช่น จีน รัสเซีย สหรัฐอเมริกา และค่ายยุโรป ซึ่งฝั่งยุโรปนี่มีอยู่ สอง กลุ่มด้วยกัน ก็คือโครงการ จี แคป ซึ่งเป็นโครงการร่วมระหว่างสหราชอาณาจักรอิตาลีและญี่ปุ่น และอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ FCAS ที่ประกอบไปด้วยเยอรมัน สเปน และก็ฝรั่งเศส ซึ่งโครงการ FCAS นี่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือปัญหาของโครงการนี้ ซึ่งแต่เดิมนี่โครงการนี้ สาม ชาติก็คือเยอรมัน สเปน และฝรั่งเศสนี่แบ่งส่วนแบ่งกันอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ แต่ปรากฏว่าฝรั่งเศสกลับเรียกร้องส่วนแบ่งอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ ซึ่งอำนาจในการออกแบบจะตกอยู่ที่ฝรั่งเศส ซึ่งในกรณีนี้นี่ทางเยอรมันก็ไม่ยอม ทำให้เกิดปัญหา ความล่าช้าของโครงการเกิดขึ้น และเสี่ยงต่อการที่โครงการจะ ปิดตัวลง ทางเลือกในการดำเนินโครงการต่อไปก็คือว่าหา partner ใหม่เข้ามาแทนที่ฝรั่งเศส ชาติที่มีโอกาสเข้ามาแทนฝรั่งเศสก็คือสวีเดน อีกทางเลือกหนึ่งก็คือถ้าโครงการนี้ปิดตัวลง ทางเยอรมันและสเปนจะต้องเลือกเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก จากค่ายอื่น ซึ่งถ้าเป็นค่ายยุโรปด้วยกันก็คือ จี แคป โดยขั้นตอนการออกแบบมีความคืบหน้าไปอย่างมาก ทำให้ทางเยอรมันและสเปนอาจจะไม่สามารถเข้าร่วมในการออกแบบได้ เพียงแต่อาจจะเจรจาในการขอมีส่วนร่วมในการผลิต ความขัดแย้งระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมันในเรื่องของเครื่องบินรบนี่มีตั้งแต่ในทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่มีการออกแบบเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า โดยเยอรมันนำเสนอเครื่องบินแบบยูโรไฟเตอร์ไทฟูน แต่ฝรั่งเศสนำเสนอแบบลาฟาล